อันนี้คือแชมพูปิดผมขาวหอมเกศนะคะ เรามาลองใช้กันค่ะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ ยังไม่เหลือ กลิ่นเป็นกลิ่นผลไม้นะคะ ขั้นตอนการทำ ห่อหนึ่งเยอะนะคะ สำหรับคนผมยาวๆก็ใช้ประมาณ2ห่อ แต่ถ้าเฉพาะปิดหงอกก็ห่อเดียวก็พอค่ะ ปิดโคน นี่เรามาเป่าผมเริ่มจะแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวพอแห้งแล้วเรามาดูกัน เงาค่ะ สวยด้วย ดำธรรมชาติมากเลยค่ะ นี่เริ่มจะแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวพอแห้งแล้วเรามาดูกัน เงาค่ะ สวย ปิดผมขาวได้เลยนะคะ ปิดผมขาวได้สวยมาก เนี่ยค่ะ สวยเลย สวยมาก หลังจากที่ดิฉันใช้แชมพูปิดผมขาวหอมเกศนะคะ ติดทนนาน ผมสลวยสวยงามเป็นธรรมชาติ มีกลิ่นหอม แล้วทำให้เส้นผมนุ่มค่ะ ใช้ดูนะคะ แชมพูปิดผมขาวหอมเกศค่ะ ใช้ดีมาก ไม่ต้องกังวลแล้วค่ะ แล้วก็ไม่กลัวแล้ว